เรามาดูวิธีการ crack โปรแกรม Blazing Tool Perfect Keylogger กันนะครับ ว่าเรามีวิธีการ crack กันยังไงนะครับ ผมจะลองเปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกครับ โปรแกรมก็จะแจ้งมาว่าคุณเหลือเวลาอีก สาม วันนะครับ ที่จะใช้งานโปรแกรมนี้ เราก็เริ่มต้นจากการที่จะต้องหาค่าที่มันแจ้งขึ้นมาก่อนว่าเนี่ยสามวันเนี่ยมันจะแจ้งข้อความอะไรบ้าง โดยการใส่ registration code ลงไปนะครับ กดครับ ผมจะลองใส่ชื่อผมลงไปนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขตัวเลขอะไรก็ได้ ใส่ไปให้ครบทุกช่อง กดโอเคครับ อ่า โปรแกรมก็จะแจ้งค่า error ขึ้นมาบอกว่า รหัสหรือว่า username ที่ใส่ลงไปเนี่ย ที่มันเช็คเนี่ยไม่ตรงกันนะ ให้ลองใหม่นะ อะไรเงี้ย ซึ่งตัวแสดงค่า error ตรงนี้แหละ จะเป็นตัวที่ใช้ในการนำไป crack นะครับ ค่าที่ผมจะจำก็คือ registration code ผมจะเอาแค่นี้นะครับ ผมกดโอเค แล้วก็ออกจากโปรแกรมไป ผมจะเข้าไปอ่านค่าที่มัน error เมื่อกี้เนี่ยว่ามันอยู่ส่วนไหนของโปรแกรมนะครับ โดยใช้โปรแกรม ดับเบิลยู สามสอง ดี เอส เอ็ม เวอร์ชัน แปดจุดเก้า ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็โหลดโปรแกรมเข้ามา บี พี เค โหลดเข้ามาเสร็จปุ๊บ โปรแกรมก็จะถูก disassemble เข้ามา ซึ่งหน้าตาก็เป็นแบบ ถ้าจะอ่านโค้ดพวกนี้ได้ต้องเข้าใจภาษา assembly นิดนึง ใช้เวลาฝึกฝนไม่นานครับตัวนี้ต่อเลยนะครับ ผมจะค้นหาข้อความที่ error เมื่อกี้ โดยการกดที่ search find next แล้วก็พิมพ์ข้อความที่ที่เป็นค่า error ขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ผมหาคำว่า registration code มา กด find next ครับ ให้มันเจอคำว่าอะไรเอ่ย registration จุดอันนี้ไม่ใช่แน่นอน เพราะว่าไม่ใช่ค่า error ที่ขึ้นมาเมื่อกี้ กด find next ครับ registration code or username โอ้โหโปเชเลย มาถูกทางแล้วครับ กด cancel ครับ การที่โปรแกรมจะอ่านค่า error หรือกระโดดไปหาค่า error เนี่ย มันต้องมีการตรวจสอบค่าระหว่าง username กับ registration code ตรงตำแหน่งที่แสดงค่า registration code จะถูกหรือผิดเนี่ย ในส่วนหัวของโปรแกรมที่ debug ออกมาแล้วเนี่ย ก็จะมีตำแหน่งที่แจ้งบอกว่าอยู่ส่วนไหน ทีนี้ผมก็มาเจอตำแหน่งนี้ละ นี่คือตำแหน่งที่โปรแกรมมีการตรวจสอบว่าถ้าใส่ user กับ registration code ถ้าไม่ตรงกันเนี่ย ให้กระโดดมาอ่านค่า registration code หรือค่าที่ error ตัวเนี้ยให้แสดงผลขึ้นมา ทีเนี้ยผมจะมีวิธีการจัดการครับการที่โปรแกรมไปอ่านค่า error ตัวนี้ โดยการที่ไม่ให้โปรแกรมไปอ่าน แต่จะกระโดดข้ามค่าที่มัน error นี้ไปเลย เรามาดูกันนะครับว่าวิธีกระโดดข้ามค่าที่มัน error เนี่ยต้องทำยังไง ผมจะเปิดโปรแกรมอีกตัวหนึ่งขึ้นมานะครับ ชื่อ Hacker View นะครับ เรามาดูว่าจะกระโดดข้ามยังไง ดับเบิลคลิกที่โปรแกรมครับ หน้าตาของโปรแกรมก็เป็นแบบนี้ ผมก็จะเลื่อนมาที่ บี พี เค กดปุ๊บ กด เอฟ สี่ ครับ เพื่อเลือกโหมด ผมจะเลือกโหมด decode กด enter หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็กด เอฟ ห้า เพื่อไปตำแหน่งที่มันอ้างอิงถึงเมื่อกี้นะครับ ผมกด เอฟ ห้า ครับ อ่า ก็จะมีไฮไลท์ขึ้นมา และมีเคอร์เซอร์กระพริบ ผมจะไปตำแหน่งที่โปรแกรมอ้างถึงเมื่อกี้ ที่กระโดดไปหาค่า error ผมพิมพ์เลยนะครับ ตำแหน่งที่เราจะไปก็คือตำแหน่งนี้นะครับ ใส่จุด ศูนย์ ศูนย์ สี่ หนึ่ง ห้า ศูนย์ บี สาม กด enter ครับ โปรแกรมก็จะมาตำแหน่งที่แจ้งเตือนว่าถ้า user กับ registration code ไม่ตรงกันเนี่ย ให้กระโดดไปยังตำแหน่งนี้ ให้กระโดดไปยังตำแหน่งที่เป็นค่า error ทีนี้จะรู้ได้ไงว่า เอ๊ะไอ้คำนี้มันคือค่ากระโดด เดี๋ยวผมมีตัวอย่างอ้างอิงให้ดูนะครับ นี่คือตำแหน่งที่เรากำลังใช้งานอยู่นะครับ เจ เอ็น อี ก็คือ jump not equal แปลว่าถ้า user กับ registration code เนี่ยไม่ตรงกันนะ ให้กระโดดไปยังตำแหน่งที่โปรแกรมกำหนดไว้ แต่ทีนี้ผมจะกำหนดให้ user กับ registration code เนี่ยจะตรงหรือไม่ตรงก็แล้วแต่ให้กระโดดไปเลย โดยไม่มีการตรวจสอบตัวนี้ผมจะเปลี่ยนค่าให้ดูนะครับ เปลี่ยนจากวิธีการเปลี่ยนก็โดยการ edit นะครับ นี่ เอฟ สาม ตรงนี้กด เอฟ สาม ครับ เปลี่ยน เจ็ดห้า เป็น เจ็ดสี่ กด enter ครับ อ่า ไม่ต้องกด เพราะว่าตัวโปรแกรมเปลี่ยนให้แล้ว กลายเป็น jump equal ก็คือกระโดดไปเลยยังตำแหน่งที่โปรแกรมกำหนดโดยไม่มีการตรวจสอบ หลังจาก jump เสร็จแล้วนะครับ กด เอฟ เก้า เพื่ออัปเดตครับ เรียบร้อยครับ escape ออกไปโปรแกรมจะถูกปิดไป ผมก็จะปิดโปรแกรมตัวนี้ลงไป ออกไปครับ แล้วลองเข้าโปรแกรม Brushing Tool Perfect Keylogger อีกทีหนึ่ง ดับเบิลคลิกครับทำเหมือนเดิม ใส่ username ผมใส่ชื่อผมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเลขเหมือนเดิมเมื่อกี้ ไม่ได้ต่างจากเมื่อกี้หรอก กดโอเคครับ โปเชโปรแกรมบอกว่าถูกลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว อ่า ทีเนี้ยเรามาดูหน้าตาของโปรแกรมว่ามันลงมาที่ไหน เนี่ยตัวโปรแกรมก็จะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วมาดู option ข้างในว่ามันใช้งานได้จริงเปล่า อยู่ครบเปล่า ก็ใช้งานได้ปกติทุกอย่างครับ กด cancel ออกไป ผมออกจากโปรแกรมนะครับ exit exit ไปแล้วมาเปิดอีกทีหนึ่ง อ้าวโปรแกรมถามอีกแล้ว กด exit ไป ในเมื่อโปรแกรมมันถามซ้ำทุกครั้งที่เปิดเครื่องนะ ที่เปิดโปรแกรมเนี่ย ก็เป็นวิธีที่ไม่ถูกต้องแน่ถ้าจะแคกโปรแกรมแบบนี้ ซึ่งการทำขั้นตอนเบื้องต้นไปเมื่อกี้เป็นการให้โปรแกรมกระโดดข้ามค่า error เฉยๆ แต่โปรแกรมก็ยังทำงานได้เต็มที่สมบูรณ์ ไม่ได้มีจุดที่ไม่ให้โปรแกรมถามทุกครั้งนะจะต้องมีวิธีการทำยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดโปรแกรม Olly Debugger ก็เปิดโปรแกรม Olly Debugger ขึ้นมานะครับ หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้ ผมก็โหลดโปรแกรม Blasting Tool Perfect Keylogger ขึ้นมานะครับ กดขึ้นมาปุ๊บ รอสักครู่ครับ โปรแกรมก็จะโหลดขึ้นมา หน้าตาของโปรแกรมก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวผมให้ดูทั้งหมดนะครับว่ามีอะไรมั่ง ตรงนี้ก็จะเป็น register ตรงนี้ก็จะเป็นค่าอ้างอิงที่เติมลงไป ตรงตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่ง ตำแหน่งที่โปรแกรมให้รายละเอียดที่เป็นรหัส ASCII นะครับ ดูยากครับ มาต่อกันเลยดีกว่านั่นทีนี้ผมจะค้นหาข้อความที่มัน error ที่มันแจ้งขึ้นมานะครับ โดยการคลิกพื้นที่ว่างตรงนี้ เลือก search for text เลือกคำว่า all relevant text string นะครับ กดครับ กดปุ๊บตัวหนังสือก็จะมีเพียบเลย เดี๋ยวผมจะเลื่อนไปตำแหน่งบนสุดครับ เพื่อสะดวกในการค้นหานะครับ อ่า ก็เริ่มต้นจากตรงนี้ คลิกขวา search for text อ่า ผมจะใส่ ผมใส่คำนี้ลงไปนะครับ registration code กดโอเคครับ อ่า ถ้าโปรแกรมหาเจอ ก็จะมีไฮไลท์แบบนี้ registration code or username is valid please check all field and try again นะครับ อ่า ก็เป็นคำที่ตรงกันกับที่มัน error ในขั้นตอนแรกที่เราทำมานะครับ ผมดับเบิลคลิกครับ ดับเบิลคลิกปุ๊บก็เข้าสู่หน้าตาหลักของโปรแกรมนะครับ ก็จะมีรายละเอียดเหมือนเดิมตามนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นตรงตำแหน่งที่โปรแกรมตรวจสอบอยู่นะครับ ผมจะไปหาตำแหน่งที่ว่าโปรแกรมมันมีการตรวจสอบยังไง การทำงานของโปรแกรมนะครับ โปรแกรมก็จะมีการเพิ่มค่าเข้าไป ในตรงตำแหน่งนี้ผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังว่าตรงตัวเลข ตรงตัวเลขหรือตัวอักษรที่เราคีย์ก็มีการตรวจสอบค่าเสร็จแล้วเนี่ย เรามาดูตำแหน่งส่วนหัวของมันนะ ผมจะทำการหยุดว่าโปรแกรมเวลามันรันเวลาให้ใส่โค้ดเนี่ยมันจะตรวจสอบได้ยังไงตรวจสอบวิธีไหนผมคลิกที่ตรงนี้ครับแล้วก็กด เอฟ สอง หรือไม่ก็คลิกขวาที่ตรงนี้ แล้วก็เลือกคำว่า break point แล้วเลือกคำว่า toggle ครับหรือกด เอฟ สอง ก็จะเป็นไฮไลท์ขึ้นมาให้เรานี่ก็จะเป็นการหยุดการทำงานของโปรแกรมชั่วขณะในระหว่างการรันโดยการใช้ debugger ตัวนี้ครับหลังจากที่เรากำหนดจุดสกัดของโปรแกรมได้แล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มรันโปรแกรมกันเลยครับโดยการกดปุ่ม เอฟ เก้า ครับในหน้าตาของโปรแกรมเนี่ย เอฟ เก้า ปุ๊บ โปรแกรมจะรันขึ้นมาทันทีเลยครับนี่ครับหน้าตาของโปรแกรมที่รันขึ้นมา กด เอฟ เก้า นี้เสร็จปุ๊บผมก็จะมาใส่คีย์อีกรอบหนึ่ง ใส่เป็นอะไรดีผมใส่เป็น Thai shadow นะ ทีนี้ใส่ตัวเลขไปศูนย์ ศูนย์เหมือนเดิมนี่แหละ กดโอเคครับ โปรแกรมหายไปเลยพอหายไปเลยเนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าโปรแกรมตรวจสอบยังไงแต่โปรแกรมจะ แจ้งค่าขึ้นมาว่า ชื่อที่ใส่ไปเมื่อกี้กับตัวเลขที่ใส่ไปเมื่อกี้ มันอยู่ที่ไหนกันแน่นี่คือตำแหน่งของ register ที่ใส่ลงไปนะครับ ถ้ามาดูส่วนของข้างล่างเนี่ย ตรงตัวเลขที่มีการตรวจสอบเนี่ย ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ สังเกตดูอ่า นี่คือที่ผมพิมพ์ลงไปนะครับ Thai shadow แล้วก็ string หนึ่งที่มีการเข้ารหัสลงไปนะมันก็คือตัวนี้นี่นี่คือตัวที่ถอดรหัสออกจาก Thai shadow นี่คือตัวเลขที่ผม พิมพ์ลงไปตัวโปรแกรมจะเป็นการทดสอบว่าชื่อที่ใส่ลงไปกับรหัสที่ใส่ลงไปที่มีการแปลงค่าเนี่ยสองตัวเนี่ยตรงกันหรือเปล่าถ้าตรงกันปุ๊บโปรแกรมก็จะผ่านโดยไม่มีเหตุผลก็คือมันตรงกันแล้วมันก็ผ่านไม่มีเหตุผลอยู่แล้วแต่ถ้ามันไม่ตรงกันมันก็แจ้งว่า error อยู่ดี ผมจะจำค่าตัวนี้ไว้นะครับแล้วผมก็จะเอาไปใส่ในการลงทะเบียนอีกรอบหนึ่งซึ่งจะทำให้ค่าที่หนึ่งกับค่าที่สองเนี่ยตรงกันแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ผมก็จะปิดโปรแกรมลงไปนะครับ ปิดโปรแกรมลงไปแล้วครับทีนี้ผมจะมาลองรันโปรแกรมแล้วก็ลองใส่โค้ดตามที่เราได้มาเมื่อกี้ลองดูนะครับ นี่คือโค้ดที่ถูกต้องนะครับ คือตัวที่จะใส่เนี่ยมี L B P K Q P S K Q U C B N R U E นี่คือโค้ดที่ถูกต้องนะครับ โอเคปุ๊บ อ้าว โปรแกรมแจ้งบอกว่าโค้ดผิดในเมื่อมีการตรวจสอบแล้วโค้ดผิด ซึ่งมันเป็นค่าที่ถูก มีจุดสังเกตอยู่นิดนึง ก่อนหน้านี้เราทำการกระโดดข้ามค่าที่มันอ่าน error ถ้าใส่ค่าที่ผิดมันจะกระโดดไปถูก ถ้าใส่ค่าที่ถูกมันจะกระโดดไปผิด ฉะนั้นเราต้องแค่แก้ค่านั้นกลับคืนก่อน ให้มันเป็นปกติของโปรแกรมก่อน กดโอเค ผมจะออกจากโปรแกรม cancel ไป exit ไป ผมจะแก้ค่าคืนโดยไปที่ Hacker View เหมือนเดิมที่ผมเปลี่ยนค่ามันไปนะครับ เลือก บี พี เค มากด เอฟ สี่ decode ไปตำแหน่ง กด เอฟ ห้า จุดศูนย์ศูนย์ สี่หนึ่งจำได้ไหมเนาะค่านั้นนะ ห้าศูนย์ บี สาม กด enter ครับ อ่า ก่อนหน้านี้มันเป็น เจ็ดห้า จำได้ไหมกด เอฟ สาม เปลี่ยนเป็น เจ็ดห้า กด เอฟ เก้า เพื่ออัปเดตออกจากโปรแกรมครับ แล้วทีนี้ กลับมาใส่ตัวนี้อีกรอบหนึ่ง Enter registration code Thai shadow ใส่โค้ดที่ถูกต้องก่อนหน้านี้ครับ L B P K Q P S K Q U C B N R U E โปเชเรียบร้อยครับ อ้าว เรามาดูว่ามันเป็นยังไงทีเนี้ย ในเมื่อมันถูกต้องแล้วเนี่ย กดโอเคครับ อ้าว ตัวโปรแกรมหายไปเลยครับ มาดูข้างล่าง ดูข้างในมันดิ มันเป็นยังไงวะ ปกติครับเหมือนเดิมเพราะว่าโปรแกรมให้ใช้งานได้เต็มที่อยู่แล้ว แต่ก็ใช้ได้สามวันตามที่ แจ้งเตือนครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองออกจากโปรแกรมดู exit หายไปละ เปิดอีกรอบนึง หายไปเลยเหมือนกันครับ อ่า มานี่แล้ว มาดูซิมีอะไรแปลกมันไม่มีครับ ออกอีกทีดิ exit เปิดอีกที หายไปเลยเหมือนเดิมครับ อย่างนี้แหละครับ คือการแคร็กโปรแกรมที่สมบูรณ์แล้วครับ ซึ่งโปรแกรมก็ จะไม่ถามอะไรเราอีกเลย นอกจาก นอกจากจะให้การทำงานที่สมบูรณ์เท่านั้น นี่ก็เป็นตัวอย่างการแคร็กโปรแกรมเบื้องต้น เดี๋ยวจะหาโปรแกรมอื่นๆที่เป็นตัวทดสอบสำหรับมือใหม่ที่อยากทดสอบกันนะครับ